ย้ายหรือไม่ย้ายครับครอบครัวเรา
ขออนุญาตเข้าเรื่องเลย
ก็ไม่ได้หนีไปไหนนะฮะก็อยู่เหมือนเดิมแล้วก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าทุกคนถามหมด
อืม
เดินไปไหนมาไหนก็มีแต่คนบอกอ้าวพี่นึกว่าไปอเมริกาแล้วบอก <laughs> ไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องเลยนะครับเพราะว่าเราก็ทำงานปกติอยู่บ้านปกติดูแลลูกๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะทำ YouTube แต่ว่าไปไหนมาไหนคนถามหลายครั้งเหลือเกินแบบ จนสุดท้ายเนี่ยก็มีคนแชร์มาให้ใน Facebook ก็เป็นเพื่อนนี่แหละ ก็เหมือนแบบเฮ้ยเป็นยังไงบ้างหนุ่มสบายดีไหมไปอยู่อเมริกาแล้วเหรอหรืออะไรเงี้ย
คือเขาเชื่อไปแล้วเลยว่าแบบเราไปแล้วด้วย
เขาเชื่อไปเลยเขาเชื่อไปเลยหลายคนเชื่อไปเลยเจอประชาชนข้างนอกก็เชื่อไปเลยบอกเฮ้ยผมไม่ได้ไปไหนก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยคงมีข่าวอะไรสักอย่างหนึ่งก็เลยไปดูแล้วก็ไปปรากฏว่ากดลิงก์เข้าไปดูที่เพื่อนแชร์มาให้ก็เป็นข่าวตามนั้นนะครับว่าหอบลูกสามหนีไปต่างประเทศ โดนถอดปลดกลางอากาศอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยก็โอ้โหมีหลายข่าวเลยเราก็เลยแบบ มีแบบ ไปทำศัลยกรรมมาจน ไม่กล้าออกไปไหนด้วย <laughs> ก็เลยแบบว่าเดี๋ยวนี้ fake news มันเยอะเนาะแต่ก็ไม่ได้ ไปแก้ข่าวอะไรนะครับ ก็คิดว่าหลายๆคนถ้าดูก็คงเข้าใจว่าเราคงไม่ได้มีเรื่องราวอย่างนั้นนะฮะ ก็เลยไม่ได้พูดกับใครนะครับก็ไม่ได้พูดกับใครก็อ๋อก็ตอบเข้าไปสมมติว่ามีคนถามก็บอกว่าอ๋อไม่ได้ไปไหนครับยังอยู่ยังอยู่
ตอนแรกที่ช่วงแรกๆที่
จริงๆย้อนกลับไปข่าวนี้มันมาจากไหนอะครับเราไปพูดที่ไหนไหมว่าเราจะ
มี plan หรือเปล่า
มี plan
ไม่มีเลยไม่มีเลยเพราะว่าไปไม่ได้เพราะว่าครอบครัวก็พี่หนุ่มมีลูกตั้ง3คนซึ่งก็ต้องเรียนหนังสือที่นี่แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็ยังอยู่ที่นี่เนาะ แล้วก็ตัวภรรยาอะไรก็อยู่อะไรเงี้ยเราก็ถึงจะมีปัญหาอะไรลำบากแค่ไหนก็คงต้องอยู่แหละ คงไม่ได้ไปไหนนะครับแล้วก็ไปอยู่อเมริกาก็จะไปอยู่กับใครอ่ะ
อืม
<laughs> มันก็ต้องไปเริ่มต้นชีวิตใหม่นะมันคงลำบากมากอะไรเงี้ยในอนาคตไม่แน่แต่ว่าตอนนี้คงไม่ใช่นะครับ
อืม
ก็น่าจะเป็น fake news แบบ คือคิดขึ้นมาเลยอ่ะเพราะว่ารูปที่ใช้อ่ะภาพที่ใช้ก็เป็นภาพที่ตอนที่น่าจะเดินทางไปเที่ยวภูเก็ตกับครอบครัวมั้ง
อืม
ที่มีกระเป๋าเยอะๆหลายๆใบอ่ะพี่หนุ่มก็ถ่ายไว้จริงๆ ก็เป็น IG ของเรา ตอนนั้นไปภูเก็ตกับครอบครัวตอนเนี้ย ลูก3คนไงเวลาเราไปมันก็ของมันเยอะนะมันก็เป็นกระเป๋าใบใหญ่เหมือนเดินทางไปต่างประเทศเลย
อืม
ซึ่งจริงไม่ใช่มีแค่ตัวพี่หนุ่มกับครอบครัวแล้วลูกก็มีทีมงานอีก ที่จะต้องไปดูแลกันอะไรเงี้ยตอนนี้
แสดงว่าเป็น fake news ทั้งก้อนเลย
ทั้งหมดเลย แล้วก็กับช่อง7เนี่ยก็ไม่ได้ร่วมงานกันตั้งนานแล้วนะก็ไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีรายการด้วยในขณะนี้เลยที่อยู่ที่ช่อง7นะครับ
ที่ตัดสินใจโพสต์
ตอนแรกที่เราเห็นข่าวเราคิดไหมว่าเอ้ยทำไมมันเกิดมีคนมาถามเราเยอะอะไรเงี้ย
ทำไมอยู่ดีมันถึงมาเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ย
เออทำไมถึง
โอ้พี่หนุ่มไม่ทราบเลยวันนี้ไม่รู้เลยนะว่าจุดประกายมาจากตรงไหนแต่ว่า มันก็คง ก็คงนึกขึ้นมาหรืออะไรอย่างงี้มั้งว่าเรามีภาพที่แบบ มีกระเป๋าเดินทางเยอะๆอะไรเงี้ยนะก็อาจจะมาประกอบกับเรื่องราวได้อะไรเงี้ย
ซึ่งในภาพเราชี้แจงชัดเจนว่ากระเป๋าเดินทางนั้นเราไปไหนใช่ไหมคะ
ในแคปชั่นนั้น
เออในแคปชั่น
ก็อันนั้นนะลง IG ไปนานมากเลยนะพี่หนุ่มว่ามันหลายเดือนมากปีหนึ่งมั้ง
เอ อ อืม
ปี ก็เป็นการเดินทางไปภูเก็ตเมื่อคราวปีที่แล้วนะครับ
อืม
อืม
เป็นน่าจะถึงวันนี้เนี่ยปีหนึ่งพอดี นะครับแล้ว ก็ <laughs> ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนจริง
อ่ะแล้วตามความคิดพี่หนุ่มคือมีคิดไหมว่าเราอยากไปอยู่เมืองนอกหรือว่าอยากกลับไปใช้ชีวิตที่นู่นกับครอบมีไหมหรือว่า
อืม
มีนะมีพระอาจารย์เคยดูดวงไว้
อ๋อ
ว่ายังไงบ้างเออ
แต่ว่าไม่ได้จะไปตอนนี้ เพราะเฮ้ยมีโอกาสไปอยู่ต่างประเทศนะอะไรเงี้ยแต่ตัวพี่อะพี่รักเมืองไทยมาก คือโดย inner ข้างในเนี่ยแบบโหรักประเทศไทยอยากอยู่เมืองไทยไม่เคยคิดจะไปอยู่ต่างประเทศเพราะว่า ตัวเองก็เป็นคนที่เคยเดินทางไปต่างประเทศมาเกือบทั่วโลกแล้วอะ คือหมายว่าเดินทางไปทำงานบ้างเดินทางไปท่องเที่ยวเนี่ยมันเห็น ทั่วโลกแล้วแล้วก็พูดกับคนอื่นเสมอว่าโอ้ย ไม่มีที่ไหนดีเหมือนเมืองไทยเลยไม่มีทางหรอกที่คิดอยากจะไปอยู่เมืองนอกก็คืออยากอยู่บ้านเรานี่แหละแต่ว่าไอ้จะไปเที่ยวแบบเดือนสองเดือนอะไรเงี้ย มันก็แค่เปลี่ยนบรรยากาศใช่ไหมแต่จะไปใช้ชีวิตอยู่เนี่ยหมายถึงว่าต้องไปใช้ชีวิตอยู่นะ
อืม เรื่องใหญ่
โอ้ยากมากยากมากเพราะรักที่นี่มาก
อืม
เพราะนั้นไม่มีโอกาสเลยที่จะหนีไปนอกจากอนาคตข้างหน้าสมมติลูก ไปเรียนหนังสือหรืออะไรเงี้ยแล้วเขาแบบ ป้ามาอยู่ที่นี่เลยแล้วอันนั้นไม่รู้อันนั้นเป็นเรื่องไกลมาก
อ่า อืม ตอนที่เขาทักนี่คือทักมานานหรือยังคะว่าแบบเอ้ยเราจะได้ไปใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าตอนนี้ ก็พี่หนุ่มทำรายการพระไงศักดิ์สิทธิ์คงกระพันก็มีหลวงพ่อท่านหนึ่งแหละ
อืม
แต่ว่าก็ขอไม่เอ่ยชื่อท่านแล้วกันเนาะ
ค่ะ อืม
ก็เหมือนท่านก็จะดูดวงเก่งอะไรเงี้ยท่านก็จะบอกว่าเฮ้ย มีโอกาสนะถ้ามีคนชวนให้ไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยไปเลยนะดีมากอะไรเงี้ย แต่ใจเราก็คือไม่รู้อันนั้นอาจจะเป็นเรื่องข้างหน้าแต่ว่า ในวันเนี้ยไม่มีหรอก
อืม
คือเราทำรายการพระใช่ไหมศักดิ์สิทธิ์คงกระพันก็จะเดินทางไปถ่ายวัดทั่วประเทศเจอพระเกจิเจอนู่นเจอนี่อย่างเงี้ย
เดี๋ยวผม
บางทีท่านก็
ค่ะ
ให้ข้อคิด
ท่านทัก ท่านทักขนาดนี้มีไหมมีเออ
มีคิดแวบขึ้นในใจไหมว่าหรือว่าจะไปจริง
พอท่านบอกว่าเอ้ยถ้าไปอยู่แล้วจะดีนะอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้อย่าง เพราะมันยังไม่มีเขาเรียกอะไรอ่ะไม่มี แรงบันดาลใจไม่มีคน ไม่มีสิ่งที่แบบ จะเป็นสิ่งเร้าหรือสิ่งแบบทำให้เราเกิดความคิดนั้นเลย
อืม
เพราะตอนนี้ก็ยังทำงานอยู่นะครับก็ยัง ต้องแล้วลูกก็เรียนหนังสือที่นี่ทั้งหมดนะมัน ก็ยากอ่ะ
เพราะข่าวมันออกมาได้คุยกับครอบครัวไหมเขาว่ายังไงบ้าง
คุยก็แบบทางครอบครัวก็บอกว่าอ้าว แบบมีข่าวอย่างนี้ได้ยังไงอะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย เราก็บอก ฟ้องเลยไหมฟ้องเลยไหมเราบอกว่า อย่าไป แบบเขาเรียกอะไรทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเลยมันเป็นเรื่องเล็กๆนะครับเราอยู่ในวงการนี้มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วในชีวิตนี้เจอข่าว
อืม
อะไรอย่างเงี้ยที่มันอาจจะไม่มีมูลความจริงเนี่ยก็เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ เฉยๆแล้วเดี๋ยวนี้ใน YouTube อะเราก็เห็นอยู่แล้วมันมี fake news อะไรต่ออะไรเยอะมากเลยไม่ใช่แค่เรื่อง ข่าวนักแสดงเนาะมันก็มีข่าวทุกเรื่องอะในทุกวงการนะครับ ก็เลยพี่หนุ่มก็เลยมองว่าเป็นเรื่องปกติเพียงแต่ว่ามันก็กระทบชีวิตนิดนึงเพราะเวลาเราไปไหนมาไหนทุกคนก็คงคิดแบบ ไอ้นี่แม่งโดน
อืม
มันต้องไปทำอะไรมาแน่เลยมันโดนปลดกลางอากาศมันต้องเป็นเรื่องไม่ดีอ่ะ
อืม
ก็เสียความรู้สึกนิดนึงแต่ว่าก็
กลัวไหมว่าคนที่เขาไม่ได้มาฟังที่พี่หนุ่มโพสต์หรือว่ามาฟังวันนี้เขาอาจจะเข้าใจไปแล้วว่าเรามีปัญหากับช่อง7จริงแล้วก็จะย้ายหนีไป
เฟกนิวที่มา
ก็ดูรุนแรงนะดู
อย่างเงี้ย
อืม
รุนแรงฟังดูแบบ หนุ่มแม่งต้องไปทำชั่วนะเขาถึงได้ต้องปลดขนาดนี้แล้ว ก็แบบ
ขอท่าน
ทางครอบครัวก็ตกใจว่าเฮ้ยไม่ได้นะเราแบบ เราทำธุรกิจนะเดี๋ยวจะแบบเสียหายหรือเปล่าเพราะว่าภาพลักษณ์คนอื่นก็จะมองไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ ตัวพี่เฉยๆเพราะว่า
อืม
มันก็ เจอมาเยอะเจ็บมาเยอะ <laughs> เพราะฉะนั้น เรื่องปกติ
อืม
นะครับก็ไม่ได้ ไปอะไรเขาหรอกแต่ว่าก็พยายามเตือนคนที่เจอหรือว่าก็เป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคนนะครับว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้ fake news มันเยอะมากเพราะฉะนั้นเวลาอ่านอะไรอะไรก็ต้องไตร่ตรองดีๆนะครับส่วน
อืม
อะไรที่มันส่งผลกระทบกับเราก็อย่าไปคิดมากสมมุติว่าหรือว่าจะเป็นนักแสดงท่านอื่นหรือว่าจะเป็นใครก็ตามนะที่เจอข่าวหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ อย่าไปตกใจหรือว่าไปคิดมากนะก็ตั้งสติดีๆแล้วก็แบบถ้ามีเนี่ยอย่างเงี้ยวันนี้ก็ได้อธิบายนะครับน้องๆนักข่าวทุกคนเนี่ย ไปบอกว่าเฮ้ยความจริงมันเป็นยังไง พี่ก็ไปเขียนในขำๆเล่นๆนะว่าก็ขอบคุณ ที่บอกว่าหอบลูกหนีไปต่างประเทศ3คนดีไม่บอกว่าหอบเมียหนี
เมียงงว่าทำไมไม่ไปด้วยแต่รู้เมียไม่ไป
ไม่ก็ยังให้เกียรติเราว่าเฮ้ยถ้ามึงหอบเมียหนี3คนนี่แสดงมีปัญหา รุนแรงแล้วรุนแรงแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
พี่หนุ่มฝากถึงคนที่ปล่อยข่าวอย่างนี้ไหมครับเพราะว่าคนอาจจะเข้าใจผิดตกใจไปตรงนั้นแล้ว
ก็ฝากถึงคนที่ปล่อยข่าวนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าว่าอย่างน้อยเนี่ยอยากจะเขียนข่าวก็ถามพี่สักนิดนึงก็ได้ว่า พี่หนุ่มจะไปจริงหรือเปล่าหรือมีเหตุอะไรหรือไปได้ยินอะไรมาเราก็ไม่ ได้คิดว่าเขาจะแบบว่าเขียนข่าวขึ้นมาจาก จินตนาการของตัวเองบางทีเขาอาจจะไปได้ยินอะไรมา
อืม
อาจจะมีจุดเริ่มต้นของการไปได้ยินหรือไปเห็นอะไรมา ก็ถามพี่สักนิดนึงก็ได้หรือว่าค้นหาข้อมูลให้แน่นอนถูกต้องก่อนอะไรเงี้ยนะครับพี่หนุ่มไปแล้วเหรอไปตอนไหน ยังถ่ายละครอยู่เลยนะกองถ่ายเขาก็ยังมีคิวถ่ายอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยว นะพูดถึงว่าเรื่องงานนะคนอื่นไปเห็นก็แบบกระทบ
ไม่จ้างแล้ว
เฮ้ยแม่งไม่จ้างหรือว่าไอ้นี่แม่งต้องมีพฤติกรรมเลวร้ายนะเขาถึงได้แบบว่าปลดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เนี่ยก็ฝากไว้ด้วยนะครับว่า ไม่เอาอย่าทำอย่างนี้ไม่ดีนะครับและอีกอย่างนึง พอมันออกมาช่อง YouTube หรือว่า เพจหรือว่าอะไรที่เราทำอยู่เนี่ยมันก็จะโดนกระทบเรื่องความน่าเชื่อถือมันก็จะกระทบต่อเพจหรือว่าอะไรเราแต่จริงๆอ่ะพี่ว่าพอเข้าไปอ่านเนื้อข่าวมันก็แทบไม่มีอะไรหรอก
อืม
เพียงแต่ว่าต้องการการคลิกเข้าไปดู หรือว่าเข้าไปกดไลค์หรือเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยมากกว่านะครับแต่ไอ้พาดหัวเนี่ยมันไอ้หน้าปกเนี่ยต้อง ดูแลความรู้สึกคนอื่นด้วยนะครับ
โอเคครับ
ยืนยันแต่ไม่เอาเรื่อง
<laughs> ก็ไม่ละครับเพราะว่า
โอเค
เข้าใจนะครับก็ช่วยๆกันทำมาหากิน